ว่าเศรษฐกิจโดยรวมตอนนี้น่าจับตามองฮะการที่จีน นะครับกำลังตุนทองอย่างมหาศาลจากคำรายงานของสื่อนิเคอิของญี่ปุ่นเนี่ยนั่นหมายความว่าโอกาสที่ จีนจะดำเนินการเทขายเงินดอลลาร์สหรัฐมีความเป็นไปได้สูงหากสหรัฐอเมริกายังคงกีดกันทางการค้ากับจีนต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองฮะสถานการณ์โลกกำลังวุ่นวายเลยทีเดียว เริ่มต้นก็เกิดเหตุกราดยิงนะครับสังหารหมู่ในห้างสรรพสินค้าชื่อดังนะครับในสหรัฐอเมริกาอีกหกศพนะข้อมูลของอเมริกันก็พบว่าเฉลี่ยนะฮะสองวันเนี่ยก็จะเกิดการกราดยิงครั้งในสหรัฐอเมริกานะครับผู้ จัดการรายหนึ่ง นะครับของห้างลีกวอลมาร์ทนะครับสาขาหนึ่งในรัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกาเปิดฉากยิงใส่เพื่อนร่วมงานใน ห้องพักผ่อนนะครับเข่นฆ่าไปหกรายก่อน หันปากกระบอกปืนปิดชีพตัวเองในเหตุสังหารหมู่ล่าสุดที่เกิดขึ้นในประเทศแห่งนี้ขณะที่สื่อมวลชนเปิดเผยข้อมูลสุดอึ้งพบนะฮะในอเมริกันมีเหตุกราดยิงเกิดขึ้นเฉลี่ยวันละสองราย นะครับเลยทีเดียวนะครับในขณะที่เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็วอน ยู เอ็น นั้นเข้ามาทำการช่วยเหลือนะครับรัสเซียจัดหนักยิงขีปนาวุธถล่มช่วยยูเครนอีกรอบหนึ่งหลายเมืองรวมทั้ง เคียฟก็ปรากฏว่ามืดมิดแล้วก็เหน็บหนาว ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนวิงวอนคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติให้ดำเนินการหยุดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของรัสเซียที่เล็งเป้าหมายโจมตีโครงสร้างพื้นฐานอันสำคัญนะครับหลังถูกมอสโกปูพรมถล่มขนาดใหญ่อีกระลอกและเป็นอีกครั้งที่ฉุดเมืองต่างๆของยูเครนในนั้นรวมไปถึงเคียฟนะฮะดำดิ่งสู่ความมืดมิดนะครับและความหนาวในช่วงระหว่างที่ฤดูหนาวกำลังคลาบเคลื่อนเข้ามานะครับในขณะที่สะเทือนสหรัฐอเมริกา สื่อญี่ปุ่นนะครับสงสัยจีนซุ่มตุนทองคำมหาศาลนะครับคาด เป้าหมายเทขายดอลลาร์สหรัฐนะครับรายงานข่าวชิ้นหนึ่งของสำนักข่าวนิเคอิของญี่ปุ่นตั้งข้อสงสัยว่าจีนกำลังกว้านซื้อกักตุนทองคำในปริมาณมหาศาลและเชื่อว่าเป้าหมายของปักกิ่งในการเคลื่อนไหวดังกล่าวคือเพื่อลดพึ่งพิงดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกาแถมโลหะมีค่าดังกล่าวจะเป็นของรัสเซีย คู่อริของอเมริกาอีกนะครับสำนักข่าวนิเคอิมีรายงาน หลังผลการศึกษานะฮะหนึ่งที่เผยแพร่ในเรื่องของสภาทองคำโลกนะครับเมื่อเร็วๆนี้ที่พบว่าทองคำกลางต่างๆทั่วโลกได้มีการจัดซื้อในปริมาณมากในช่วงไตรมาสที่ผ่านมานะครับในขณะที่ทิ้งกันเฉยเลยสหรัฐอเมริกาเห็นต่างกับยุโรปไม่ตราหน้ารัสเซีย รัฐสนับสนุนการก่อการร้าย นะครับสภา ไม่อาจกำหนดให้รัสเซียเป็น รัฐสนับสนุนการก่อการร้ายเนื่องด้วยไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องจากคำกล่าวอ้างของเอกอัครราชทูตผู้แทนพิเศษของสหรัฐอเมริกา ด้านความยุติธรรมอาญาระหว่างประเทศตอนนี้สหรัฐอเมริกาเริ่มเปลี่ยนท่าทีแล้วนะครับในขณะที่ เมตาปัดข่าวนะครับมาร์คซักเกอร์เบิร์กเตรียมลาออกในปีหน้าหลังข่าวลือดันราคา หุ้นพุ่งทันที หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเมตาแพลตฟอร์ม อิงค์ นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Facebook ออกมาปฏิเสธข่าวลือที่บอกว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์ก ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งบริษัทเตรียมจะลาออกจากตำแหน่งในปีหน้า นะครับโฆษกของเมตาทวิตข้อความยืนยันว่านี่คือข่าวปลอมจากการที่เว็บไซต์นะฮะหนึ่งได้ออกมารายงานข่าวก่อนหน้านี้ว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กเตรียมจะไขก๊อก จากเก้าอี้ผู้บริหารในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับโดยอ้างว่าได้ข้อมูลมาจากวงในกระแส การลาออกของมาร์คซักเกอร์เบิร์กส่งผลให้หุ้นเมตาขยับขึ้นทันทีฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับศาลสูงสุดของอังกฤษชี้สกอตแลนด์ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำประชามติแบ่งแยกตัวเองหากไม่ได้รับความเห็นชอบจากสภาของอังกฤษ ศาลสูงสุดแห่งสหราชอาณาจักรมีคำตัดสินว่าสกอตแลนด์ไม่สามารถจัดประชามติแยกตัวเป็น เอกราชครั้งที่สองได้ หากไม่ได้รับความเห็นชอบจากสภาของอังกฤษซึ่งถือว่าเป็นการดับฝันนะครับของกลุ่มชาตินิยมสกอตที่หวังผลักดันให้มีการทำประชามตินะครับในอีกหนึ่งปีข้างหน้า ในขณะที่คุมเข้มโควิด สิบเก้า ไม่ได้ผล จีนพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ฮะเพิ่มขึ้นนะเมื่อ เทียบกับสามปีก่อน จีนปรากฏว่ารายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันสูงสุดนับตั้งแต่เกิดการระบาดครั้งใหญ่ เริ่มต้นเมื่อสามปีก่อนจากข้อมูลอย่างเป็นทางการนะปรากฏว่าไม่นับรวมเคสนำเข้าจากจำนวนโควิด สิบเก้า ในประเทศอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันส สี่ร้อยสี่สิบสี่ คน แบ่งเป็นการแสดงอาการ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน และไม่แสดงอาการ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบเจ็ด คนจากการเปิดเผยของทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับในขณะที่ชาวเน็ตถกแซดเลยทีเดียวฮะบัณฑิตสาวจีนเลือกเป็นคนดูแลสุสานนะฮะ โองามสบายนะฮะเหมือนได้เกษียณก่อนกำหนด สาวชาวจีนรายหนึ่งมาเผยแพร่ชีวิตตัวเอง ที่จบปริญญาตรีแต่เลือกทำงานเป็นคนดูแลสุสาน เพื่อสร้างสมดุลชีวิตและหลีกเลี่ยงการเมืองในออฟฟิศจนทำให้ชาวเน็ตจีนจำนวนมากออกมาวิพากษ์วิจารณ์แนวคิดนะครับของคนทำงาน Gen Z หญิงสาวแซ่ตันอายุ ยี่สิบสอง ปีกลายเป็น Talk of the Town นะครับในแผ่นดินจีนหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเธอได้โพสต์คลิปนะครับอวดสถานที่ทำงานสงบสุขของเธอที่ตั้งอยู่ภายในสุสานที่อยู่ติดกับภูเขาในเมืองฉงชิ่งเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น สามสิบ ปีที่รอคอยอันวาอิบราฮิมก็ขึ้นแท่นนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับสาบานตนเรียบร้อย สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียทรงประกาศตั้งอันวาอิบราฮิมนะฮะขึ้นผู้นำ ฝ่ายค้านเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สิบของมาเลเซียโดยจะเข้าพิธีสาบานตนเป็นเรื่องราวนะครับนับตั้งแต่การยุติ ความไม่เห็นชอบทางการเมืองที่ยืดเยื้อมายาวนานนะครับห้าวันเต็มภายหลังศึกเลือกตั้งทั่วไปที่ไม่มีพรรคใดสามารถเอาชนะครองเสียงข้างมากการก้าวขึ้นสู่อันวาของอันวานะฮะมีขึ้นหลังจากที่ต้องเผชิญมรสุมเส้นทางทางการเมืองมานานถึงสามสิบปีโดยเริ่มต้นจากเป็นศิษย์รักของมหาเทมโมฮัมหมัดและก้าวขึ้นตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีก่อนถูกตัดสินจำคุกในคดีรักร่วมเพศพ้นโทษออกมาทำหน้าที่ฝ่ายค้านและประสบความสำเร็จในการก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียแต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงเป็นเสียงที่ก้ำกึ่งฮะคงอยู่ในไม่ได้รัฐบาลนี้ ในขณะที่ลือข่าวปลอมว่อนเน็ตฮะ มกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียตบรางวัลแจกโรลส์รอยซ์หรูให้กับทีมนักเตะนะ เศรษฐีน้ำมันทุกคนหลังเอาชนะอาร์เจนตินา สองหนึ่ง นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าทีมฟุตบอลของซาอุดิอาระเบียประสบความสำเร็จอย่างงดงาม นะครับสามารถโค่นทีมอาร์เจนตินาที่มีผู้เล่นคนสำคัญนะครับลีโอเนล เมสซี่ลงได้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง พบว่าว่อนอินสตาแกรมมกุฎราชกุมารทรงสวมกอดร่วมกับพระเชษฐาและพระอนุชาอย่าง ดีพระไทยสื่ออินเดียเดอะวีคชี้มีรายงานว่าเจ้าชายตบรางวัลนะฮะนักเตะซาอุดิอาระเบียชุดใหญ่แจกรถโรลส์รอยซ์หรูมูลค่า ห้าสิบสาม ล้านให้กับนักเตะแต่ละคนนะฮะนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจนะราคาน้ำมันก็ ร่วงสามดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็น้ำมันหลุดที่ สามสิบเจ็ดจุดแปด ดอลลาร์นะครับจากข้อมูลคลังสำรองของสหรัฐอเมริกาและหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำปรากฏว่าขยับขึ้น ราคาน้ำมันขยับลง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังพบคลังเบนซินสำรองของสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นผิดคาดส่วนวอลสตรีทปิดบวกแข็งจากความแข็งแกร่งและทองคำที่ปรับขึ้นตามรายงานของการประชุมธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟด ในเชิงปรากฏการณ์ นะครับวันนี้เรานำมาวิเคราะห์ก็คงเห็นได้ชัดนะครับว่าปัญหาของมาเลเซียตอนนี้นะครับถึงแม้จะได้อันวาอิบราฮิมขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากที่รอคอยมานานสามสิบปีปัญหาที่เกิดขึ้นที่มาเลเซียคืออะไรมีเสียงที่เท่ากันฮะ ปรากฏว่ามีเสียงที่เท่ากันต่างฝ่ายต่างก็ไม่สนับสนุนคนเป็นนายกรัฐมนตรีจนส่งผลทำให้นะครับพระราชาธิบดีต้องเป็นผู้ตัดสินใจว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีจนเป็นที่มา ของการตัดสินพระทัยให้อันวาอิบราฮิมนะฮะเป็นนายกรัฐมนตรี การที่อันวาอิบราฮิมเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบนี้ซึ่งเขาก็เป็นศิษย์เอกฮะ ของมหาเทมูฮัมหมัดนะก็ส่งผลทำให้สภา นะฮะนี้รวมทั้งรัฐบาลนี้อยู่ได้ไม่นานโอกาสที่จะเป็นการยุบสภา แล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่มีโอกาสเป็นไปได้สูงและความวุ่นวายในมาเลเซียยังคงจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งจะส่งผลมายังประเทศไทยโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย นะครับเรื่องการแบ่งแยกดินแดนนะครับซึ่งสกอตแลนด์ต้องการจะทำการแบ่งแยกดินแดนนะครับออกเป็นเอกราชจากอังกฤษปรากฏว่าศาลพิพากษาบอกว่าไม่สามารถจะทำได้นะฮะต้องไปอยู่ที่สภาของอังกฤษเป็นผู้ยินยอมเสียก่อน นะครับอีกเรื่องหนึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจคือสงครามข่าวลือนะที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทีมฟุตบอลนะของซาอุดิอาระเบียนะฮะสามารถที่จะเอาชนะแชมป์โลกนะฮะอย่างอาร์เจนตินาได้ถึง สองหนึ่ง เนี่ยโอ้โหฮือฮากันใหญ่เลย นะก็บอกว่าจะมีการแจกโรลส์รอยให้กับนักเตะทุกคนในเชิงการสังเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจที่ส่งผลกระทบต่อพวกเราดีกว่านะ ตอนนี้สงครามยูเครนนะครับรัสเซียยังคงถล่มอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช้การรุกแบบการทหารแบบเดิมใช้การโจมตีทางอากาศนะครับใช้ขีปนาวุธในการโจมตียูเครน ยูเครนก็ป้องกันได้บ้างป้องกันไม่ได้โดยส่วนใหญ่นะครับได้รับความเสียหายทำให้ยูเครนนั้นเป็นไปด้วยความมืดมิดนะครับยูเครนนั้นก็หนาวเหน็บ ทำให้สถานการณ์ของยูเครนอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากขึ้น นะครับครั้งนี้ครั้งที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าแล้วที่ เซเลนสกี้นะครับผู้นำของยูเครนร้องขอความช่วยเหลือจาก ยู เอ็น นะครับตอนนี้คนยูเครนกำลังเข้าสู่สภาวะหนาวเหน็บในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไปแล้วนะครับรัสเซียจะใช้กลยุทธ์นี้ทำให้หนาวเหน็บอยู่กับความมืดมิดอันจะส่งผลทำให้คนยูเครนนั้นรวมทั้งทหารของยูเครนบาดเจ็บล้มตายนะครับเพราะภัยธรรมชาติโดยใช้หลักกลยุทธ์ทางการเมืองการทหาร นะครับโดยใช้ชัยภูมิโดยใช้สภาวะอากาศ เป็นเครื่องมือสำคัญนะรัสเซียถอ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 ยล่อ ยูเครนเข้ามาลึกๆจากนั้นก็ปล่อยให้หนาวนะจากนั้นก็ปล่อยให้มืดมิดแล้วก็เข้าทำการโจมตีแหล่งพลังงานของรัสเซียสิ่งที่ตามมาตอนนี้นะครับสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปยังคงตกต่ำอย่างต่อเนื่องนะครับราคาน้ำมันกลุ่ม โอเปก พลัส นะครับตอนแรกจะขึ้นราคาน้ำมันตอนหลังก็มีการบีบไปยังซาอุดิอาระเบียนะครับปรากฏว่าราคาน้ำมันนั้นหลุดลงมานะฮะต่ำกว่าหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลนั่นหมายความว่าราคาน้ำมันจะต่ำลง นะครับอย่างไรก็ตามสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมตอนนี้น่าจับตามองฮะการที่จีน นะครับกำลังตุนทองอย่างมหาศาลจากคำรายงานของสื่อนิเคอิของญี่ปุ่นเนี่ยนั่นหมายความว่าโอกาสที่ จีนจะดำเนินการเทขายเงินดอลลาร์สหรัฐมีความเป็นไปได้สูงหากสหรัฐอเมริกายังคงกีดกันทางการค้ากับจีนต่อไป นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ